กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี เบิร์ทุกท่านเด้อ <coughs> พบพ่อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่าพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีเบิร์ทุกหมองทุกบอนตอนนี้กำลังปลูกมันเนาะ ยังบ่ได้แล้วพี่น้อง ปลูกมันก็ยังบ่ได้แล้วดอกแม่น้องแก้มบุ๋มกับมือนี่ก็ยังปลูกคือเก่า ยังบอกครึ่งซ้ำพี่น้องเอ้ย นี่ เฮาก็สิออกปลูกมื้อนี้ก็อากาศก็เบิ่งคือสิแดดคือเก่าเนาะ ว่านนี่ก็แดดแดดพี่น้องเอ้ย แดดแห้งมาว่านนี่ บรรยากาศก็สิมีแดดแน่มื้อนี้ก็ <coughs> แดดแห้งคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย ลำมันแม่น้องแก้มบุ๋มก็สิบ่พอซ้ำ ไปซื้อว่านนี่กับพ่อใหญ่จอยเขาเจ้าอยากได้ลำละสองบาท โพดโพพี่น้องเอ้ย จักสิได้เท่าใดลงทุนลงฮอนไปกะ บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นหัวให้เฮาหรือบ่เนาะ
ตอนนี้กำลังย่างไปปลูกมันปะลุง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีที่เบิร์ทุกฐานเด้อ ส้มซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย อย่าพาเบื่อพาหน่ายแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อยังปลูกมันยังบ่แล้วพี่น้อง ยังบ่ได้ไปไสเลยมาพี่ลูกมาหลอกมาพี่ ยังปลูกมันยังบ่เสร็จสิ้นเลยจ้า เมื่อนี้จักสิเคิงบ่เคิงพี่น้องเอ้ย ปลูกแต่เมื่อวานนี่เนาะเฮาก็ได้
นิบมัน
ที่ปลูกมันจ้า นี่ จักตื่นจักเลิกเลยเนาะ ที่สบายใจเลย เอาคู่นี้เนาะ ความห่างของเฮาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง คือคู่มันแกะไม่หนึ่งกันยาวาง นี่
เอาหญ้าออกนำปะลุง น้องกิกิเป็นตากล้องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อปะลุง
แม่ เอาหญ้าออกน้ำก็แล้วราคามาลก มันลาย น้อง มื้อนี้ก็จักสิครึ่งหรือบ่แหละลำมันก็สิบ่พออีกพี่น้องเอ้ย มันสิไปหาซื้อลำมันจักสิไปซื้อทางใดเนาะ อาจสิบ่พอเบิ่งผักและลำมัน เนาะ หรือว่าห่างไปบ่ ปลูกแต่ว่านี่พี่น้องเอ้ยยังบ่ได้แล้ว ฮอดกาว่าว่างได้ลอยจังสิครึ่งอะลอย กาว่าว่างพุ่นแหละเนาะ
โดย
ปลูกวางตอผู้พี่น้องเอ้ย จังสิครึ่ง มื้อนี้ก็บ่แล้ว มื้ออื่นจักสิแล้วบ่แล้วลำมันบ่มี ปลูกไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย จะหาซื้อให้ใช้อีก แต่ว่าฝนตกลงมาเมื่อ
นีบใส่นีบใส่ไปลุง
ห่างหรือถี่ยังบ่รู้เลยพี่น้อง เขาสิย้ายไปนี่นี่แหละเพราะว่าลำมันบ่หลาย คือสิแล้วบ่ล่ะเนาะพี่น้องแต่ละคนปลูกมันยังแต่แม่น้องแก้มบุ๋ม <laughs> ยังบ่แล้ว ยังไม่เสร็จเลยจ้ายังเยอะมากเลย น้อยคู่นี่ก็ยังไม่ได้ปลูกในคู่ทางหลังหนึ่ง เอาคู่นี้เนาะ
โดย
เอาพี่
ปะลุง อันนี้คือเดินมันยังท่านเลยได้ปลูกปะลุง ลงไปสุดเลย อันนี้ก็แม่นเบิดเลยปะลุง แม่นเบิดเลย ลงไปหอดหลุมเลยปะลุงแต่นี่ลงไปเลย มาข้างนี้ก็คือมันปลูกแล้วปะลุง ปลูกแล้วเบิด นี่มันปลูกแล้วอยู่ข้างพุ่นยังทันได้ปลูกปะลุงเลย
บรรยากาศก็แดดแน่ก็มีลมน้ำเนาะ มีลมโพยโพยมา
ลมโซยบ่แม่นลมโพย
ลมโซยมา ลองไปตามเพลงบ้าเลย เพราะว่าเราใช่ ฝนตกคืนนี้ค่ะแต่มันสุ่ม ตกบันได
ถ้าลุ่นถ้าโซนำกันเด้อป้าลุง บ่ฮู้ว่าสิงามหรือบ่งามเนาะ
แม่นจักสิงามบ่งามเพราะว่ายังบ่ได้ปลูกจักเทื่อเนาะ ดินกับมันก็บ่แม่นดินดากดินหยังดินทรายพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นหัวให้แม่น้องแก้มบุ๋มหรือบ่มัน เฮาก็ยังบ่เคยปลูกจักเทื่อดินแถวนี้เนาะ ถารุ่นถาส้มกันว่าจะหัวใหญ่หรือหัวเล็ก
บรรยากาศ ยาม สวยจักหน่อยเนาะป้าลุงเนาะเฮามาปลูกมัน
แม่นลงคลิปซ่าคลิปสวยก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อป้าลุงเอ้ยลางเทื่อก็ลงบ่ท่วงบ่ทันเนาะ แม่น้องแก้มบุ๋มก็คือเห็นนี่แหละยาก กะเวอร์หันกะเวอร์นี่โอ้ยเมื่อยหลายเด้ ชีวิตชาวนาหนากลับนี่เด้ ชีวิตชาวไร่ชาวนาก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้อง เนาะ มันบ่เฮ็ดบ่หาก็บ่ได้พี่น้อง ดวงเฮาบ่ดีคือดวงคนอื่น เบิดแล้วพี่น้องป้าใหม่ก่อน
ตอนนี้
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
เบิดแล้วก็ตาหนึ่งเนาะแต่ว่ายังบ่ได้พันก็มี บ่ฮู้ว่าสิปลูกฮอดไสละมื้อนี้ ปลูกไปเรื่อยๆ
เพื่อสิย่างเหาะเนาะปลาลุงบ่อนไปเอามันก็อยู่พูนปลาลุง
ไกลพูด
อยู่บ่อนควรไผ่ผู้ปลาลุงเลย อยู่เตียงอยู่กกม่วงเนาะบ่อนไปเอามันก็ ไกลเต๋อเพื่อสิย่างเหาะแถมก็เพื่อสิแบกมาอีกปลาลุงเลย น้องกิกกี้ก็หากะมาเต็มมามื้อวานนี่ปลาลุงพ่อใหญ่จอยมาส่งเนาะกับน้องแก้มบุ๋ม
มาส่งปลูกมันซอยแม่แล้ว ผู้น้อยก็ขุดจิโหล
มาปลูกมันซอย
เมื่อคืนเนี่ยก็กินจิโหลน้ำเปิ้นมาแล้วพี่น้องไปผูกขุดจิโหลว่าว่า ทางแก้มบุ๋ม ผู้ใหญ่ก็ปลูกมัน มามาลูกมาไปไปอีก
ไปเอามันอีกปลาลุงเลย ไกลเต๋อเพื่อสิย่างเหาะอืมย่างก็ย่างยากเนาะปลาลุงเป็นคู่เป็นคู่อยู่ ถาลุ่นถาส้มนำกันเลยปลาลุงผัดมันใหญ่เนาะ สิงามบ่หรือบ่งาม พ่อใหญ่จอยว่าสวนนี่โอ้ใหญ่กว่าใหญ่กว่าของพ่อใหญ่จอยอีกพ่อใหญ่จอยว่า ใหญ่กว่าอีกซ้ำสิปลูกพ่อใหญ่จอยว่า น้องกิกกี้ก็เป็นตากล้องคือเก่าปลาลุงเอ้ย เพราะว่ามือน้องกิกกี้ก็มามือวานนี่เนาะปลาลุง มาปอกมาปลูกมัน ซอยแม่น้องแก้มบุ๋มเนาะปลาลุงเนาะ น้องกิกกี้ก็มาเมื่อวานนี่เห็นเพิ่นปลูกผู้เดียวงมงอยงมงอยอยู่พอน้องแก้มบุ๋มก็เป็นคนผักปลาลุง เพิ่นก็เป็นคนปลูก กำลังเทมัน ใส่ตะกร้าปลาลุง เต็มเลย
ลำมันก็สิบ่อยากงามบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า นี่คือเฮาไปปลูกใส่แบบนี้แล้วลำน้อยๆมันตายแบบนี้นะ มันแล้วมันก็ตาย แต่ว่าเฮาบ่มีลำมันเฮาก็สิเสริมใส่เนาะใส่อันละซองก็ได้ พอย่ามันตายอีกเออเออ นี่ เหลือกระตาเดียวก็สิมาพันต่อพี่น้องพันแล้วก็สิแส่น้ำ แส่แบบหัวมูนอีหยังหั่นนะ แล้วก็แส่ประมาณโดนเติบแล้วแม่น้องแก้มบุ๋มก็จะไปเสียบแท้นั่นแหละ เพราะว่า ปลูกอยู่สองมื้อนี่แหละเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้ส่ำใด
สวัสดีปะลุง
ลาหายังลูก
ก็ท้าก็จะรอ
เออ ดูคือหยังนี่เด้อพี่น้องเอ้ยพุดพุดเบิดมื้อวานนี่ พุดกิโลนะพอได้กินยอดเพิ่นมาแล้วจิโหลจิได้ กิโลก็โตยังบ่ใหญ่ดอกพี่น้องโตยังน้อยๆนึงหักคุด ทางผมข่อย บ่ได้อยู่เลย ดูแสแต่ว่านนี่ลอยๆนี่แหละ ตามบ่เน่าบ่ ปะ พี่น้องคลิปนี้แม่น้องแก้มบุ๋มกับแซมลาพาจากเลยเด้อป้าลุงเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มเนี่ยเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆสบายดี